สวัสดีปีใหม่ สองห้าหกห้า นะคะ
เติมหมูให้แตก
กับเมนูนะคะ ดูนะคะ
มันน้อยไปป่ะ
น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ
เฮ้ยรีบย้ายโต๊ะเลยไปตาม
นี่นะคะ เมนูชาบูค่ะ น้ำดำค่ะ ดูหมูนะคะ
เราเปิดของค่า
โอ้โห กินสามวันเลยค่ะ หมดไหม หมูมะนาวก็มีนะคะ ยำวุ้นเส้น
ค่า
แล้วก็นุ่งกันลูก
ค่ะ
มันแล้วก็ทาครับไม่ใช่เป็นลาดอย่างนั้น
อ๋อ ค่ะ
ไหน
ยำวุ้นเส้นค่ะ แซ่บมาก นี่ของขวัญก็มีนะคะ นี่
อุ๋ยยังไม่มาหนุ่มตะวันตะวันหนุ่ม
นี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ
อุ๋ยยังไม่มาเลยอุ๋ยพี่หมอนนะกลับไหมล่ะ
นี่จับของขวัญนะคะ
สุภาวดีก็ยังไม่มาค่ะสามสี่กล่อง ยังมาไม่ถึงนะคะ